เอาละผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Little Kitty Big City ครั้งหนึ่งนะผมใน part ที่ แปด กันแล้วนะผมนะใกล้จะจบแล้วนะผมนะสำหรับเกมซีรีส์นี้นะผมนะคิดว่านะเอออาจจะจบ part นี้ก็ได้นะฮะหรืออาจจะยังมีอีก part หนึ่งก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สรุปจะจบหรือยังไม่จบอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเหลือ quest อีกเยอะหรือเปล่านะฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า part นี้จะยังตามหากิ้งก่าเจอหรือเปล่านะเออเพราะว่าจากรอบแรก ทำอะไร อย่านะมึงอย่าที่จะคิดจะแตะต้องน้องสิงโตตัวนี้เชียวอาจากรอบแล้วนะผมนะเรายังมีภารกิจนะผมนะก็คือการตามหาเจ้ากิ้งก่านั่นเองนะผมนะคำใบ้ที่เขาให้มาล่าสุดก็คือเอ่อที่ข้างในร้านของชำไม่ใหญ่นักนะฮะมีห้องพักล็อกแน่นหนาขวางทางไว้หาทางเข้าไปจนสุดนุชหลับไหลและนั่นไงข้าจะจบบททดสอบนะครับอันนี้นะเป็นกรที่แบบว่าฟังแล้วไพเราะสนอหูแม่นี้ <laughs> อากิ้งก่าแต่งเองนะฮะนี้ อ้าว เดี๋ยวนายมาตัดแข้งตัดขาเราเองอันนี้เราไม่ผิดนะอันนี้เอาแล้วโดนัทนี่เออ <laughs> สวบซะเลยเงี้ย <laughs> อาจากรอบแล้วว่าผมไปเดินตามหาแถวร้านขายของชำตรงนู้นนะฮะตรงที่เป็นร้านขายของชำของคุณยายนะครับแต่ว่ามันดูทรงแล้วมันไม่น่ามีอ่ะเอออ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราคิดใหม่แล้วกันนะฮะเออเดี๋ยวเรามาหาตรงแถวๆร้านขายของชำที่เป็นร้านสะดวกซื้อแล้วกันนะอันนี้ <laughs> มันเป็นร้านขายของชำได้เหรอวะเออมันเป็นร้านสะดวกซื้อไม่ใช่เหรอนะฮะอ่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวลองเดินหาไปทั่วๆก่อนละกันนะฮะวันนี้นะฮะแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยตรงนั้นเป็นช่องอะไรอ่ะเป็นห้องน้ำปะแต่ว่าถ้าดูจาก quest แล้วก็คือมันเป็นห้องพักล็อกแน่นหนาแล้วก็มีคนหลับไหลด้วยมันก็น่าจะเป็นไอ้คอนโดห้องข้างบนป่ะแต่รอบแล้วที่เราไปสำรวจคือมันคือมันไม่มีอ่ะหรือผมหาไม่ดีวะเออต้องลองไปหาใหม่นะครับคุยกับใครวะ คุยกับใคร โอเคไม่ต้องไปหาใหม่แล้วล่ะ <laughs> ทำไมมันมาอยู่ในนี้เอาก็บอกอยู่ไม่ใช่เหรอมันเป็นห้องพักห้องน้ำมันเป็นห้องพักได้เหรอวะแล้วอีกอย่างหนึ่งนุชหลับไหลใครจะมาหลับในห้องน้ำวะถามจริงหรือมีเฮ้ยได้เหรออันเนี้ยเอ้ยมันมันเป็นคำโกหกเราเลยอะเฮ้ยคุณกิ้งก่ารอบนี้คุณกิ้งก่าขี้โกงนะฮะอันเนี้ยแต่งคำกรมาได้หลอกมากเลยอะอันเนี้ยเออเฟกมาก <laughs> มันได้เหรออ่าคุยเลยหาเจอแล้วจุดๆเลยเจ้าและตาประหลาดประหลาดของเจ้าอ่ะนับว่าเป็นคู่แข่งที่คู่ควรเจ้าเหมียวข้าพ่ายแพ้ราบคาบเลยอ่ะขอบคุณฮะแต่ผมไม่อยากให้คุณเศร้าเลยอ่ะไม่ไม่ข้าได้เรียนรู้การมีชีวิตอยู่แล้วอ่ะในฐานะกิ้งก่าที่เกือบจะล่องหนของโลกอ่ะข้าได้เรียนรู้ว่าการมองดูสภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกอ่ะและมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความล้มเหลวอ่ะอันที่จริงแล้วข้ากำลังจะเริ่มนะอะไรเนี่ยนี่ข้าจริงๆเหรอเนี่ยผมก็ว่างั้นแหละฮะผมหมายถึงเอ่อถ้าคนได้เห็นกิ้งก่าสีลุ้งใส่หมวกอยู่นั่นแหละที่ผมเห็นมาตลอดอะแต่แต่ข้าแปะอยู่แบบนั้นเหมือนกับตาปลาบนนิ้วโป้งอะช้าเห็นชัดแจ๋วเลยอะทำไมเจ้าไม่บอกข้าล่ะผมค่อนข้างมั่นใจเลยฮะว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่ผมพูดมาตลอดอะเออเหมือนปัญหาจะอยู่ที่ว่าตัวข้ามีสีต่างจากสิ่งของที่ข้าเกาะอยู่อย่างสิ้นเชิงเลยอะไหนดูซิว่าข้าจะเปลี่ยนได้ไหมนะ เออถ้าเปลี่ยนอย่างเงี้ยเออหายากเลยนะฮะเออใช่แต่จะว่าไปตลอดเวลาคุณกิ้งก่าเขานี้ตลอดเลยนะ <laughs> คือแบบ คือแบบแม่งทุกครั้งที่แบบมาซ่อนตัวนี่คือแบบสีแม่งอย่างตัดเออคือแบบเห็นชัดมากนะฮะว้าวชักจะสนุกแล้วสิเจ๋งเลยผมมองไม่เห็นคุณแล้วอะด้วยตาประหลาดของเจ้าอะนะด้วยตาประหลาดของผมเลยฮะนี่เป็นชัยชนะของข้าเลยอะกิ้งก่าที่ล่องหนเก่งที่สุดในโลกแต่หมวกยังเป็นตัวที่บอกว่าคุณอยู่ตรงไหนนะอ้าว อ๋ออ๋อข้าเข้าใจแล้วเจ้าหมายความว่ามันยังเห็นอยู่แบบนั้นชัดแจ๋วเลยใช่ไหมถ้างั้นก็แก้ไม่ยากเลยอะเจ้าเหมียวเจ้าผ่านการท้าทายของข้าทั้งหมดแล้วอะนี่คือรางวัลของเจ้าหมวกพ่อมดที่ใช้ไปไม่กี่ครั้งอะแต่ยังแฟชั่นอยู่นะ โอ้ได้หมวกอุ้ยได้หมวกจากคุณกิ้งก่ามานะผมนะหมวกทรงสูงนะครับกิ้งก่าบอกว่าหมวกใบเนี้ยจะทำให้คุณล่องหนได้มันทำงานยังไงกันนะขอบคุณที่ช่วยนะด้วยความยินดีฮะไว้พบกันใหม่ฮะคุณกิ้งก่าไม่เลยเจ้าหนูไม่เป็นไรเลยข้าเองก็ยินดีบาย อุ้ยหายไปแล้วแล้วรอบนี้คุณกิ้งก่าก็หายตัวได้จริงๆแล้วฮะเออถ้าเกิดว่าให้ไปหาใหม่แล้วแบบไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้คือหายากแล้วฮะเฮ้ยสรุปแล้วตอนนี้คือ quest เราเคลียร์หมดแล้วนะฮะเหลือแค่ quest กลับบ้านนะฮะนี้แล้วก็อย่าลืมนะฮะอย่าลืมใส่หมวกคุณกิ้งก่าด้วยนะฮะนี้อ่าใส่หมวกสักหน่อยละกันชึบเรียบร้อยอุ้ยเป็นแง้วนักมายากลไปแล้วฮะนี้อุ้ยน่ารักน่าชังเชียวอุ้ยที่เหลือก็เป็น quest กลับบ้านเหรอคือหมด quest แล้วเหรอไม่มี quest สัตว์ให้เราเล่นแล้วเหรออันนี้แต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดจากรอบแล้วที่เราขึ้นไปบนเอ่อบนตึกอ่ะเหมือนจะมีธนุกิอยู่นะครับเอออาจจะต้องไปทำ quest ของธนุกิป่ะเออไม่แน่ใจฮะอันนี้เดี๋ยวผมขอมาซื้อหมวกตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะอยากได้หมวกแมวน้ำอ่ะเออขอได้ไหม แล้วได้หมวกกบไง <laughs> ง่ายมากๆแค่ตัวเขียวๆนะฮะอุ้ยหมวกกบว่ะอ่าไหนๆก็จะหมดและอาซื้อแม่งให้หมดเลยแล้วกันอ่ะโอ้โหแม่งอยากได้หมวกแมวน้ำแม่งได้อันสุดท้ายเลยแม่งแง้วน้ำเองก็เป็นแง้วอ่าไหนๆก็ได้มาแล้วเดี๋ยวขอใส่หมวกกบดูดิหมวกกบ <laughs> เอ้ยหมวกกบก็น่ารักนะเนี่ยทำไปเล่นไปแล้วนะ เอ้ยหมวกกบน่ารักอันเนี้ยเออเออเออหมวกกบน่ารักหมวกกบน่ารักอันเนี้ยแล้วหมวกแมวน้ำมา อุ้ยหมวกแมวน้ำก็น่ารัก <laughs> ใส่หมวกไหนก่อนดีอะเดี๋ยวขอใส่หมวกกบก่อนแล้วกันอะมันน่ารักกว่าหมวกมายากลนะนะอันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวใส่หมวกกบไปสักแป๊บนึงก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่หมวกแมวน้ำต่ออ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปบนตึกกันนะฮะอันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันธนุกิกันไม่รู้ว่าเขาจะมีคำขอหรือคำไหว้วานอะไรเราหรือเปล่านะวันนี้นะ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน โอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแรงแล้วโอ้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันอยู่ในบ้านนี้เว้ยกิ้งก่าเออแต่ผมว่ามันอยู่ในบ้านนี้มันดูเข้าเขากว่านะเออทำไมไปอยู่ในห้องน้ำวะแม่งขี้โกงชิบหาย <laughs> แล้วคำใบ้แม่งอย่างหลอกอ่ะเออใครจะไปคิดว่าอยู่ในห้องน้ำวะชิบหายใครจะไปหลับในห้องน้ำอ่ะนี่ไงธนุกินะฮะเอาสวัสดีเพื่อนธนุกิแล้วต่อจากนั้นนะท่อน้ำทั้งเมืองก็จะเริ่มระเบิดแล้วไทม์ไลน์ที่วางไว้ก็จะเละเทะไปหมดอ่ะเกิดเรื่องขึ้นตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงตอนนี้อ่ะฉันคิดว่าฉันกะจะต่อท่อน้ำให้กลับมาเหมือนเดิมนะแต่แต่หมากฝรั่งมันทนไม่ได้ตลอดนะสิแล้วตอนนี้ทั้งเมืองก็ถูกน้ำท่วมและหวัดดีฮะเธอเองเหรอเจ้าเหมียวขอโทษนะฮะผมทำให้คุณตกใจหรือเปล่าโอ้นิดนึงอะนะฉันไม่ค่อยเห็นใครขึ้นมาบนนี้อ่ะมีแค่ต๊กโตกับฉันน่ะต๊กโต หมายถึงไอ้ตัวข้างหน้า ก็อดซิลล่าตกโตแม่งตัวโคตรใหญ่เลยแม่งโอ้ว้าวนั่นตกโตตัวจริงของจริงเหรอไม่รู้สิแต่ฉันบอกได้เลยว่ายังไม่น่าจะใช่นะธนุกิผมละอายใจจังที่อยากจะถามคุณนะว่าทำไมถึงบอกว่ายังอ่ะเป็นคำถามที่ค่อนข้างง่ายนะทุกวันฉันจะขึ้นมาบนเนี้ยเพื่อกินมื้อกลางวันน่ะแล้วพูดคุยกับตกโตอ่ะถ้าเขาตอบฉันเมื่อไหร่นะฉันก็จะรู้ว่าเขาเป็นของจริงอ่ะแล้วถ้าเขาไม่ตอบล่ะฮะเอิมก็ยังไงฉันก็ต้องมาหาที่กินมื้อเที่ยงแล้วก็คิดเรื่องต่างๆอยู่ดีนะตรงพื้นที่ตรงนี้ยื่นออกมาให้อาบแดดได้ดีออกนี่นาใช่ไหมสมเหตุสมผลดีฮะพื้นที่ยื่นออกมาตรงนี้ของคุณน่ะเหมือนกับที่ริมหน้าต่างของผมเลยอ่ะพอพูดขึ้นมาแล้วก็โอ้จริงด้วยขอโชคดีกับการปีนนะขอบคุณฮะและขอโชคดีกับโต๊กโตด้วยขอบใจไว้ฉันจะบอกให้เธอรู้ถ้าเขาตอบอะไรกลับมาแล้วนะเอ้าไม่มี quest ให้ทำเหรออันนี้คือตรงนี้ก็คือภารกิจสุดท้ายแล้วดิใช่ไหมก็คือกลับบ้านเหรอเอ้าอย่างนี้คลิปก็สั้นสิฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งรอบเมืองสักรอบแล้วกันนะฮะเออเผื่อมี quest ที่แบบว่าเรายังไม่ได้ทำนะฮะพี่แมวมี quest ได้ทำป่ะฮะผมทำได้เธอว่องไวกว่าที่เห็นนะขอบคุณนะคิดว่านะฉันซาบซึ้งใจนะที่เธอปล่อยมันไปอ่ะย่านเนี้ยเราเข้มงวดเรื่องการจับและปล่อยนะงั้นผมจะทำอะไรมันได้อีกฮะ <laughs> แค่นั้นแหละยังไงก็ตามเก็บพวกขนนกเอาไว้ด้วยนะฉันได้ยินมาว่ามีสัตว์บางตัวสะสมพวกมันด้วยอ่ะคุณแน่ใจนะฮะว่าพวกนกโอเคด้วยอ่ะเธอรู้อะไรแม่มันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเลยอ่ะแต่เธออาจจะรู้สึกปวดเมื่อยนิดหน่อยนะหลังจากกระโจนหลายทีอ่ะลองใช้วิธีคลายกล้ามเนื้อแบบนี้ดูนะอ๋อได้ท่ายืดบิดขี้เกียจมานะฮะโอ้ขอบคุณนะฮะไว้เจอกันนะเจ้าตัวน้อยตั้งแต่ part สองหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม part สอง part สามเลยที่แบบว่าเราเอ่อจับนกเสร็จแล้วเราไม่ได้มาคุยกับพี่แกต่อนะครับวันนี้เอาเลยแล้วก็ได้เออเขาเรียกอะไรท่ายืดมานะฮะนี่ยืด <laughs> เออจริงๆไอ้พวกท่าพวกนี้มันเอาไปทำเป็นภาพปกได้นะเนี่ยเออเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันเสียดายจงเออไม่มีอะไรให้ทำแล้วจริงว่ะหรืออาจจะมีแต่ผมอาจจะตกหล่นนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน part นี้อาจจะสั้นนะฮะนี้ต้องขออภัยด้วยในการกะระยะเวลาของเกม <laughs> กะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เออคือรู้ก็รู้แหละว่ามันใกล้จบแล้วอะแต่ก็คือแบบเราไม่รู้ว่าแบบว่ายังเหลืออีกไกลหรือเปล่าไงเออรู้แค่ว่าแบบใกล้จบแล้วเอาจริงๆอะผมว่าผมน่าจะจบตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วแหละเออถ้าผมไม่หลงกับไอ้ quest กิ้งก่าแม่ง <laughs> เออผมดันไปหลงกับ quest กิ้งก่าเยอะไงนะมัวแต่เดินหาถ้าไม่หลงนี่คือแบบอาจจะจบใน part ที่แล้วนะฮะ โอ้โหแล้วดูจุดปีนสิอะไรวะนี่ นี่มันฆ่ากันหรือเปล่าอันนี้โอ้โหดูสภาพการปีนพอมาเป็นน้องแมวแล้วมาปีนอะไรเล่นๆอย่างนี้แล้วนึกถึงเกมสเตย์นะฮะเออคิดถึงน้องส้มเราอันนี้ <laughs> เฮ้ยของวิบวับเต็มเลยวะ <laughs> แล้วเราจะกลับบ้านอยู่แล้วยังให้ตังค์เลยอีกเหรอเนี่ยเออมันยังจำเป็นอยู่ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอะขึ้นไปก่อนไอ้แผ่นนี้แม่งเหมือนชีสเลยอะเออเหมือนชีสแผ่นเลยอะมันน่ากินจังวะ <laughs> ทำไมไอ้ผ้านี่มันน่ากินจังวะแป๊บนึงล่าสุดจะกินผ้าแล้วเอาลูกเป็ดทำไมมาอยู่ตรงนี้ลูกเฮ้ยน้องบินขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเหรอทำไมซนจังเอาลูกเป็ดหวัดดีโอ้ขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่หนูอะขึ้นมาได้ยังไงอันเนี้ย <laughs> พวกหนูหนูอะขึ้นมาได้ยังไงกันอย่าถามคำถามแบบนั้นสิมันเสียมารยาทนะโอ้ยทำไมข้อความตอนคุยกับลูกเป็ดทีไรมันไปอยู่มันไปแอบอยู่ข้างล่างทุกทีเลยวะแม่งเอ้ยแล้วมันมองไม่เห็นเนี่ยน่าจะประมาณว่าก็ถามแบบนี้ตลอดนี่ใช่แต่พ่อโตเต็มวัยแล้วไง หรือหมายความว่าพ่อก็ถามประมาณนี้ตลอดนี่หรือเปล่าพี่เหมียวพี่โตเต็มวัยแล้วหรือยังอะ <laughs> <laughs> เจอเด็กถามคำถามอย่างนี้อะยังเด็กก็ได้ครับอันเนี้ยฉันคิดว่าฉันยังไม่โตนะฉันว่าอยู่ในช่วงกำลังเติบโตนะสัตวแพทย์ของฉันบอกว่าฉันโตแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างยังไงนะแต่จริงๆผมรู้สึกว่าน้องยังเป็นแมวเด็กอยู่เลยอ่ะเออน่าจะยังอยู่ในช่วงวัยกำลังเติบโตนะครับมากกว่าเนาะอันเนี้ยฉันอาจจะโตกว่าพวกเธอนิดหน่อยแต่ก็เด็กกว่าพ่อของพวกเธอนิดหน่อยเหมือนกันอะไรจะเล่นกับพวกเราอยู่วะหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณโตแล้วคุณยังจะเล่นกับพวกเราอยู่หรือเปล่าประมาณนี้ป่ะแล้วทำไมพี่เหมียวถึงจะไม่เล่นกับเราแล้วล่ะก็เพราะว่าพวกเราเด็กเกินไปไงเราไม่เด็กเกินไปหรอกนะและก็มีพวกเราอยู่ต้องสี่ตัวด้วยหมายความว่าไงน่ะของเล็กๆสี่อันทำเป็นอันใหญ่หนึ่งอันได้นะเดี๋ยว <laughs> คือยังไงคือน้องจะฟิวชั่นกันสี่ตัวแล้วก็มาเป็นน้องเป็ดตัวขนาดบักเอกเงี้ยเหรอน้องฝันหรือเปล่าเนี่ยน้องฝันหรือเปล่า <laughs> ช่างเถอะน่าอยู่กับพวกเราสนุกนะใช่ไหมพี่เหมียวใช่เลยละถ้าจะให้พูดแบบกลางๆขอบอกเลยว่าไม่มีเวลาให้เบื่อเลยอ่ะอ่ะใช่เลยล่ะละกันนะฮะนี้เพราะเธอไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกนะพี่อยากจะว่ายน้ำกับพวกเราไหมอันนี้เป็นคำถามหรือแกล้งครับเนี่ยน้องแมวไม่ชอบน้ำว่ายน้ำเหรอในน้ำอ๋อเหรอหยีเออฉันหมายถึงไม่ล่ะขอบใจนะเอออีกอย่างฉันต้องกลับบ้านด้วยแล้วอ่ะโอเคไว้คราวหลังละกันนะไปนะพี่เหมียวพี่เหมียวจะไปแล้วเหรอบ๊ายบายพี่เหมียวบ๊ายบายลูกเป็ดว่ายน้ำไม่สนุกนะอ่ะอย่างน้อยก็เป็นเหมือนแบบตัวละครมาแบบส่งท้ายเรานะครับผมนะเหมือนแบบว่ามาบอกลาเรานะฮะเอ้ยก็น่ารักดีนะแอบมี moment ให้พูดคุยน่ารักน่ารักดีนะฮะอ่ะมีพูดอย่างนี้เยอะก็ดีเหมือนกันนะฮะจะได้แบบคลิปไม่สั้น <laughs> อ่ะทางนั้นก็ปีนขึ้นเลยละกันอันนี้ชึบ ชึบผมว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ออกแบบมาสวยดีนะเออนะฮะชั้นแต่ละชั้นคือแบบไม่ได้เท่ากันนะครับแล้วก็มีลูกเล่นมีความเป็น art model อยู่พอสมควรนะฮะนี้เป็นไงโมเดลกระแดะเสียงด้วยจะปีนถึงไหมเนี่ยถ้าไม่ถึงแล้วก็ต้องตกลงไปตุยแน่ๆเดี๋ยวก่อนนะต้องค่อยๆปีนก่อนอะต้องค่อยๆปีนแล้วก็มาพักตรงนี้นะฮะมาพักหายใจหายคอตรงนี้ก่อนนะฮะอ่ะชึบแล้วก็ระหว่างนี้ก็ตบเล่นไปก่อนอันนี้ <laughs> โอ้ยบิทเทิลโอ้ยบิทเทิลมาบอกลาเราด้วยเหรอล่าสุดบิทเทิลเล่นตุ๊กตาไว้ตัวเองอันนี้โถเป็นก็ไม่บอกเนี่ยเราอะอ๋อสวัสดีเจ้าเหมียวมาทำอะไรที่นี่ล่ะผมกำลังหาทางกลับบ้านฮะมันอยู่สูงขึ้นไปข้างบนน่ะคุณสบายดีไหมฮะตอนนี้เหรอฉันรู้สึกดีขึ้นหน่อยแล้วล่ะเออคงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะกว่าฉันจะกลับเป็นตัวเองคนเดิมได้อะฉันว่าฉันจะแวะไปเม้ามอยกับเพื่อนตอนกลางวันนะนะฟังดูน่าสนุกดีนะฮะโอ้ฉันเนี่ยมารยาทแย่จริงๆเลยนะนี่คือป๊อปปี้อ่ะดีใจที่รู้จักฮะป๊อปปี้หล่อนบอกว่าดีใจที่ได้เจอเธอเหมือนกันนะนะเอาล่าสุด ล่าสุดคุยกับตุ๊กตารู้เรื่องด้วยอันนี้อ่ะงั้นขอให้พวกคุณเพลิดเพลินกับมื้อกลางวันนะฮะผมต้องปีนขึ้นไปต่อแล้วล่ะแน่นอนโชคดีนะเจ้าเหมียวไว้เจอกันใหม่นะแต่จะว่าไปเพื่อนที่จะไปเม้ามอยในตอนกลางวันนี่ อุ๊ยแอบเศร้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> คุณคุณด้วงฮะอย่างน้อยคุณก็มีผมเป็นเพื่อนนะฮะนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไปเฮ้ยมันจะมีตัวละครที่เราแบบทำ quest ผ่านๆมาแล้วเขาแบบมาบอกลาเราด้วยนะฮะนี้ว้าวถือว่าเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะฮะในย่านแถวนี้นะฮะเยี่ยมยอดไปเลย อุ้ยบ้านะมันไม่แตกได้ยังไงกันเฮ้ย บ้าบออันนี้ จริงอะ เฮ้ยเหลือเชื่ออุ้ยสูงเหมือนกันนะฮะเนี่ยอุ้ยน้องแมวแม่งรอดมาได้ยังไงวะเผย <laughs> อย่างสูงเลย โอ้ย เอาทำไมพ่อเป็ดมาอยู่ตรงเนี้ยแล้วทำไมไม่อยู่กับลูกอีกแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมปล่อยลูกว่ายน้ำเล่นอันนี้แล้วตัวเองมาทำอะไรเนี่ยสวัสดีครั้งนะดีใจที่ได้เจอเธอนะฉันซาบซึ้งในการช่วยเหลือเมื่อคราวก่อนมากเลยอ่ะเป็นฮีโร่ในตอนนั้นเลยล่ะผมก็ดีใจที่ได้ช่วยฮะวิเศษมากวิเศษมาก เอิมฮะฉันไม่คิดว่าเธอจะได้เจอพวกลูกเป็ดบ่อยๆหรอกนะใช่ไหมและไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยที่จะต้องเก็บมาใส่ใจนะเธอคงเข้าใจเนอะฉันคงไม่ทำลูกเป็ดหายในวันเดียวต้องสองครั้งหรอกเนอะใช่ไหมฮ่าฮ่ายังไงก็ไม่ไม่อีกแล้วอะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่าที่มาอยู่ตรงนี้ก็คือหลงกับลูกแล้วเหรอ <laughs> ไม่ต้องห่วงค่ะพวกเขาปลอดภัยดีพวกเขาเล่นกันอยู่ตรงสระน้ำบ้านใครสักคนนึงอ่ะโอ้ลงไปทีนะเดี๋ยวฉันจะต้องไปรวมกับพวกลูกเป็ดแล้วล่ะอากาศ perfect เหมาะกับการว่ายน้ำเบาๆมากเลยนะเธอจะไปกับเราไหมล่ะ <laughs> ชวน ชวนกูไปว่ายน้ำอีกแล้วแม่งเอ้ยไม่เด็ดขาดของเด็ดขาดเลยฮะน้ำเป็นสิ่งที่ทำให้ผ่อนคลายได้น้อยที่สุดในจักรวาลแล้วอะแต่ก็ขอบคุณที่ชวนนะฮะด้วยความยินดีนะเดินทางปลอดภัยนะเจ้าเหมียวโอเคสรุปแล้วก็คือทำลูกหายอีกรอบใช่ไหมอันนี้ <laughs> สวัสดีสวัสดีอุ้ยใครอะ อะไรนะ อุ้ยกิ้งการอบนี้คุณกิ้งกาไม่หายตัวได้แบบเนียนจัดเลยน้องแมวไม่รู้เรื่องเลยนี่เราก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันข้ามันนั้นได้เลยว่าคราวนี้เจ้าจะต้องมองไม่เห็นข้าแน่ๆเลยอะว้าวผมไม่เห็นคุณจริงๆด้วยอะอัศจรรย์มากเลยอะบอกตามตรงนะการล่องหนนี่มันสนุกจริงๆอะผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วว่าการล่องหนของคุณก่อนหน้านี้คืออะไรแล้วอะ <laughs> นั่นน่าจะเป็นการซ่อนแอบมากกว่านะเธอหน้าตอนนี้ทักษะการล่องหนของข้าสมบูรณ์แบบแล้วอะตอนนี้ข้ากำลังจัดการเรื่องการกลัวความสูงอยู่นะเออจะว่าไปคุณกิ้งก่ากลัวความสูงนี่ว่าเออแล้วก็ขึ้นมาซะสูงเชียวรอบนี้นะฮะอย่างนี้นี่เองแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะเอิมข้ารู้สึกดีใจมากๆเลยอะที่ได้เจอเจ้าและการฝึกลมหายใจก็ช่วยได้มากเลยอะให้พูดก็คือข้าคิดว่าที่ข้าย้ายที่ไม่ได้ก็เพราะว่าข้าประมาทเกินไปอะแล้วพอเป็นแบบนั้นข้าก็จะมองไม่เห็นน่ะข้าหมายถึงว่าก็พวกเราอะอยู่สูงเกินนะนะเจ้าเหมียวเอิมคุณอยากจะให้ผมช่วยเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในขณะที่คุณค่อยๆย้ายที่ลงไปต่ำกว่านี้โอ้คุณพระช่วยแน่สิกิ้งกาคุณทำแบบนี้สิโฟกัสกับแค่การกำหนดลมหายใจและตั้งสมาธิกับการย้ายที่คุณทำมาตั้งเป็นร้อยครั้งแล้วอ่ะอันนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกฮะเข้าใจแล้วเธอยอดเยี่ยมมากเลยเจ้าเหมียวบ๊ายบายนะเออแต่ก็ดีเหมือนกันนะฮะมีตัวละครที่แบบว่าเราเคยช่วยไว้นะฮะมาบอกลาเรานะครับคอยมาแบบว่ามาคอยแบบบอกลาเราในแต่ละชั้นนะครับแล้วก็คอยคุยกับเราเออก็ดีเหมือนกันหน้านี้นะก็ดูเหมือนแบบว่าอบอุ่นดีนะเหมือนเป็นมิตรภาพสี่ขาครับนะฮะนี้โอ้ยนี่ไงถึงแล้ว โอ้ยถึงแล้ว ว้าว กลับมาที่เดิมแล้วเฮ้ย น่ารัก โอ้ยนี่ไงนุชของน้องแมวนะฮะ อุ้ยรอบนี้น้องมีปลอกคอแล้วนี่ไง คุณชื่ออะไรเจ้าเหมียว <laughs> ทำไมท้ายที่สุดมึงจะต้องให้กูตั้งชื่อด้วยวะเราเรียกอะไรวะเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องด้วยอ่ะเออไม่ตั้งชื่อเป็นภาษาไทยได้ด้วยอ่ะเอ้ยชื่อธามะจังก็ได้เออเพราะว่าใน Coral Island น้องแมวดำเราก็ชื่อธามะจังนะครับอันนี้เออชื่อธามะจังในสักตัวนึงจะเป็นอะไรไปนี้เนาะชื่อนี้เราเอามาจากแมวที่เราเลี้ยงใน Coral Island นะฮะเออแล้วแถมเป็นตัวสีดำเหมือนกันด้วยนะนี้จัดไปธามะจังลูก <laughs> สรุปแล้วตลอดเวลาที่เราเล่นมานี้คือธามะจังนะฮะนี้ นี่ธามะจังปลอกคอประจำตัวมันบอกว่าธามะจังนั่นเหมียวเองแหละ โอ้ยมาแล้วได้ปลอกคอแล้วด้วยอุ้ยน่ารักหนุบหนับอุ้ยเจ้าแมวมันฝรั่งลูก เฮ้ย นี่ไงคุณอีกา เฮ้ยเราได้ปลอกคอแล้วเจ้าทำได้ผมทำได้ฮะและดูนี่สินุชของผมให้รางวัลผมด้วยอ่ะมันเขียนว่าไงนะมันเป็นชื่อของผมเองอ่ะโอ้นั่นชื่อจริงของเจ้าหรือใช่แล้วฮะน้องชื่อธรรมจังข้าชอบนะชื่อข้าคือคาวฟลอดโคลทรอปที่สาม <laughs> แต่ละชื่อในเกมแม่งเอ้ยโอ้ผมควรเรียกคุณด้วยชื่อนั้นแทนอีกาดีไหมฮะไม่อันที่จริงแล้วอ่ะข้าขอยืนกรานที่จะไม่ให้เจ้าทำแบบนั้นนะแล้วเออนี่เป็นการลาจากกันแล้วใช่ไหมอะไรนะต้องไม่ใช่อยู่แล้วอ่ะเจ้าสามารถปีนลงมาได้และมาเยี่ยมเราได้เสมอเลยนะเมื่อไหร่ก็ได้ที่เจ้าต้องการอ่ะอันที่จริงแล้วอ่ะไปกันเถอะยังมีสิ่งที่เจ้าต้องทำเหลืออีกตั้งเยอะแยะเลยนะแล้วก็วิบวับที่ต้องตามหาด้วยอ่ะพวกอีกาที่ดีน่ะยังมีอยู่นะเพื่อรอให้เจ้ามอบมันให้ยังไงล่ะอันที่จริงแล้วอ่ะข้าได้เขียนตำแหน่งไว้บนแผนที่ของเจ้าแล้วนะเจ้าจะได้ไม่ลืมอ่ะเดี๋ยวผมลองไปตรวจดูนะฮะอีกาแต่ก่อนอื่น อะไรเลยผมอยากไปสนุกกับจุดนอนงีบที่ผมชอบทั่วทั้งเมืองนี้ก่อนน่ะเข้าใจแล้วงั้นไว้เจอกันนะฮะคุณอีกาแน่นอนและอย่าลืมนะวิบวับด้วย <laughs> สรุปแล้วคือจะไม่ให้ลืมให้ได้เลยของวิบวับอันนี้เอ้ยแล้วน้องก็กลับมาม้วนตัวนอนที่เดิมนะครับขอบคุณสำหรับการเล่นนะครับผมนะฮะขอบคุณสำหรับเกมนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณ mod ภาษาไทยด้วยนะครับอันนี้นะฮะทำให้เราเล่นเกมนี้สนุกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผมได้อ่านเนื้อเรื่องของเกมนี้ด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะอ่ะก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับเกม Little Kitty Big City นะผมนะใน part ที่แปดนี้นะผมนะก็เป็น part จบนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เล่นชิลๆสบายๆนะผมนะผ่อนคลายดีนะครับนะเออให้อิสระเราค่อนข้างเยอะนะครับแถมมีเนื้อเรื่องมีเออมี quest มีกิจกรรมให้เราทำหลากหลายนะครับอันนี้นะถือว่าสนุกดีนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมนะผมที่แนะนำนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆว่างนะฮะอยากหาเกมอะไรชิลๆเล่นนะครับผมแนะนำเกมนี้เลยนะฮะต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าเกมหน้าคลิปหน้าว่าจะมีคลิปอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม